สวัสดีค่ะ แอมมี่วิถีคนบ้านๆนะคะ ทำกินเที่ยวค่ะ วันนี้เราจะมาทำอาหารอีสานกันนะคะ นั่นก็คือตำหน่อไม้ กินตำหน่อไม้ก็ต้องกินคู่กับหมี่สุรินทร์นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยค่ะ ว่าเราจะทำอะไรกันบ้างนะคะ ไปค่ะอ้าวเดี๋ยวก่อนค่ะ กลับมาก่อน เรามาทักทายคนที่บ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แม่เอาบองโอนกุ๊กกุ๊กเนียเฮเนแอมน้องมาเธอเบาะตะเปียงนะคะ ออยไม่เอาบองโอนมือ เชิญแม่เอาบองโอนมือและเธอรุมเคนียเลยค่ะ เต้าเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องไปดูวิธีการต้มหน่อไม้ก่อน เพื่อที่จะเอามาตำให้มีรสชาติอร่อยมากขึ้นนะคะ ไปค่ะ ไปดูวิธีการต้มหน่อไม้กันนะคะ หน่อไม้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ น้ำตาลนะคะ กะเอานะคะ น้ำตาลแล้วก็หน่อไม้ ต้มมาแล้ว แต่ตัวเนี้ยต้มแบบไม่ได้ต้มน้ำใบยะนางนะคะ อ่า ส่วนอันนี้น้ำใบยะนางกำลังเดือดค่ะ น้ำใบยะนางเนี่ยค่ะ ให้เดือดนะคะ ให้เดือดปุ๊บ น้ำเดือดแล้ว น้ำใบยะนางเดือดแล้ว ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ อ่าค่ะ ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลแล้วก็คนสักแป๊บหนึ่งนะคะ คนสักแป๊บหนึ่งให้น้ำตาลละลาย อืม พอน้ำตาลละลายเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่หน่อไม้ลงไปต้มนะคะ ต้มไว้ประมาณสิบนาทีค่ะ สิบถึงสิบห้านาทีเนี่ยค่ะ ค่ะ จากนั้น เราก็นำหน่อไม้ขึ้นมาหั่นนะ เพื่อที่จะเอาไปตำนะคะ นี่ค่ะ เป็นวิธีการต้มหน่อไม้นะคะ ผสมของตำหน่อไม้นะคะ ก็มีเนี่ยค่ะ พริก ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ใครชอบน้อยก็ใส่น้อย พริกกระเทียมค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลนะคะ แล้วก็ปูมะนาว มะเขือเทศนะคะ แล้วก็หน่อไม้ที่เราต้มเมื่อกี้ค่ะ เอามาหั่นประมาณหนึ่งนิ้วถึงสองนิ้วค่ะ หนึ่งนิ้วประมาณเนี้ย แล้วก็หอยดองค่ะ หอยดองนี่คือขาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ เรามาเริ่มตำกันเลยค่ะ ใส่พริกนะคะ พริกกับกระเทียมลงไปค่ะ ตำโขลกโขลกไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปเลย ใส่ตำนะคะ สูตรนี้ไม่ได้ใส่ชูรสนะคะ ตำลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลตามลงไปแล้ว มะเขือเทศ เลยค่ะ เทศ ทุกคนก็ถามนะคะว่าทำไมตำหน่อไม้อร่อยจังเลยใส่อะไรบ้าง วันนี้ก็เลยมาบอกนะคะว่าใส่อะไรบ้าง แต่ก็กะเอาเองนะคะว่าชอบ มากชอบน้อยชอบเค็มชอบเปรี้ยวนะคะ ส่วนผสมก็มีแค่นี้ค่ะ ก็ใส่ปูลงไปค่ะ ปูลงไปแล้วก็มามะนาวนะคะ มะนาวก็คือใส่ทั้งเปลือกไปเลยค่ะ ใส่มะนาวค่ะ หนึ่งลูก มะนาว มะนาวเสร็จใส่หอยดองเลยค่ะ ไปเลย แล้วก็น้ำปลา สอง สาม สามหยด ก็คลุกๆให้เข้ากันค่ะ ให้เข้ากัน ก็ใส่หน่อไม้ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ ลงไปเลย แค่นี้ค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ นะคะ ตั้งกระทะนะคะ เปิดไฟค่ะ เปิดไฟเสร็จแล้วนะคะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมัน ไม่ต้องเยอะมากนะคะ มันจะเลี่ยน อ่า ค่ะ กะเอากระเทียมที่บุบไว้ค่ะ ลงไป กระเทียมที่บุบไว้ลงไป จากนั้นใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำนิดนึง น้ำตาลไปเลยค่ะ ใส่รสดีค่ะ ใส่น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยเทไปเลยค่ะ กะเอาค่ะ ไม่มีสูตร แล้วก็ ซีอิ๊วดำค่ะ หยดไม่ต้องเยอะมากนะ เดี๋ยวมันจะดำมาก มันจะดูไม่น่ากิน เอาแบบ ดำสีออกจางๆอ่ะ กำลังน่ากิน น้ำตาลหน่อยค่ะ หยอดไปค่ะ น้ำปลาแล้วก็แม็กกี้นิดนึง เห็ดหอม ค่ะ เห็ดหอมนะคะ จากนั้นก็คลุกค่ะ เอามาคลุกคลุกคลุก น้ำที่เราผัดนะคะ ส่วนผสมเมื่อกี้เดือดแล้ว เราก็ใส่เส้นหมี่ลงไปค่ะ เส้นที่เราหมี่ เส้นหมี่ที่เราแช่น้ำไว้แล้วนะคะ แล้วก็ผัด คลุกเคล้ากับน้ำซอสนะคะ ให้มันเข้ากันนะคะ ตอนนี้น้ำก็แห้งแล้วนะคะ ส่วนผสมต่างๆ ก็เข้าไปอยู่ในเส้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ ได้ที่แล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่ต้นหอมลงไปเลย แล้วก็คลุกเคล้า แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ ผัดง่ายๆ แต่รสชาติอร่อย ตักใส่จานเลยค่ะ อ่า เส้นก็ประมาณนี้นะคะ มีพร้อมแล้วค่ะ ประโยชน์ของหน่อไม้มีวิตามิน บี หก ช่วยเผาผลาญไขมันในร่างกาย ช่วยลดมะเร็งลำไส้ ป้องกันอาการท้องผูก ช่วยย่อยอาหาร ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ